แล้วเราก็มาถึงซอยคลองแพรพัฒนาทางเข้าหมู่สิบ สิบเอ็ดและสิบสาม ครับ ถ้าตรงไปข้ามสะพานอีกหน่อยก็จะ และเลี้ยวขวาเข้าโค้งไปก็จะออก วัดบางกระบัวแต่ว่าผมจะพาเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ ซึ่ง ทางป้ายมีบอกว่าทางเข้าค่ายมวย ตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เวลา แปดโมงสามสิบห้า ปั่นมาจากวัดบางน้ำผึ้งนอกตะกี้นี้ ก็กิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตร พอดีเศษๆนิดๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะปั่นเข้าซอยนี้เพื่อจะไปออก ซอย อ่าอะไร เพชรหึงสี่สิบสี่ ครับ จะ ซ้ำทางนิดนึงฮะซ้ำทางทวน ที่เราเลี้ยวขวาออกมา นิดนึง ครับ แปดโมงสาม เด็กๆปั่นจักรยาน สวัสดีครับ ครับทักทายฮะ ชาวบ้านพวกเรา คนไทยด้วยกัน ก็มีเนี่ยแหละฮะ และคงใน ด้านซ้ายมือจะเห็นอ่าเป็นที่เก็บ กระดูกเถ้ากระดูกนะ ของผู้เสียชีวิต ก็เป็น เจ เจดีย์สถูปเจดีย์อัฐิอะไรพวกนี้ เก็บ ของเจ้าของสวนนะ ครับ นี่ครับแล้วก็เราก็จะเจอทางที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาจาก เพื่อที่ไปออกอ่าทางโค้งก่อนบาวัดบางน้ำผึ้งนอกนะ ทางนี้นะครับแต่เราจะตรงไป ทวนอีกนิดนึง กิโลเมตรหน่อย ขนุนออกพวงงามเลยครับ เดี๋ยวก็จะผ่าน บ้านที่มีรูปหมู รูปปั้นหมู นกกวักเยอะที่นี่ รูปปั้นหมูรูปปั้น เสือแล้วก็ลิง หน้าบ้าน แต่เราจะไม่เลี้ยวซ้าย ที่ไปออกซอย พวก พัฒนาเจ็ดนะแต่เราจะตรงไป ตอนนี้ยิ่งสบายเลยครับรถไม่มีเลย น้อย นี่ครับ สวนลิงหมู ครับที่เราออกมาจากตรงนี้ แต่เราจะตรงไป เพื่อไปออกเพชรหึงสี่สิบสี่ ระวังคอสับปะ ได้เปล่า อุ้ยไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ด้วยได้ต้องเบาๆฮะ เอามือเดียว ครับทางนี้แหละครับ เพชรหึงสี่สิบสี่ ตรงไปจะไปออกอ่าผมเรียกว่าข้างหลัง แต่ผมจะเลี้ยวขวาเพื่อไปออกไปสี่สี่ตรงไปเราจะบอกข้างหลังสวน บางน้ำผึ้ง ที่สวนเพลงได้ ผมเรียกว่าซอยไอ้นั่น ซ่อมจักรยานเพราะมีป้ายบอกซ่อมจักรยานอยู่ แล้วจะมีร้านซ่อมจักรยานอยู่ในซอยนั้น ซ่อมปะยางสูบลมอะไรจักรยานนะ ของชาวบ้านพื้นที่ จักรยานมีปัญหาก็ไป ร้านนี้ได้แต่ ไกลหน่อย กับสวนก็ รกครึ้มแล้วร่มร่มครึ้ม แล้วขวานี้ไป มันไม่ตัดเราจะเป็นทางเล็กอีกทีหนึ่ง ตรงนู้น พาตรงมาเพื่อจะเข้าสะพานและเลี้ยวซ้าย ซึ่งเลี้ยวขวาก็เป็นทางตันอีกเหมือนกัน เราจะเลี้ยวซ้ายจังหวะ วันนี้แดดน่าจะแรง แต่มาเข้ามาในนี้แล้วก็ มีร่มไม้บังก็ช่วยลดความแรงของแดด ไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะผมจะพาเข้ามาซอยนี้อีกแหละ เพื่อย้อนเข้าไปทางที่ออกซอย ซ่อมจักรยาน หลังสวนเพลงบางน้ำผึ้ง เดี๋ยวผมจะลาพาเลี้ยวขวาเพื่อออกซอย เพชรอ่าเพชรหึงสี่สี่ เราจะพาเลี้ยวขวาออก ไปทางวัดบางกอบัว ซึ่งเราได้ระยะมาอีกหน่อย มีส่วน เครื่องเล่น ครับถึงปากทาง ถนนเพชรหึง ซึ่งเป็นซอยเพชรหึงสี่สี่ ซึ่งเลี้ยวซ้ายเราก็จะไป ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง หรือเพชรหึงสามห้าที่ไปทางสวนสีเดี๋ยวเราจะออกมาทางนั้นนะเพชรหึงสามสาม ขวาไปเราจะไปวัดบางกอบัว ซึ่งเป็นทางปอดรอบใหญ่ ครับ ผมปั่นปั่นเลี้ยวขวามา อยู่ที่ยี่สามจากตะกี้ยี่อยู่กิโลเมตรที่ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่เวลาแปดโมงสี่สิบสองผมพาปั่นเลี้ยวขวามาเพื่อจะไป วัดบางกอบัว เดี๋ยวผมพาวนไป ที่รอบอ่า ที่รอบออกมาเพชรหึงสามสาม แล้วก็จะมาวนเข้าที่ซอยเพชรหึงสี่สี่เหมือนเดิมแต่ว่าจะไปออก หลังสวนเพลงอย่างที่เคยกล่าวไว้ มันมาเรื่อยๆฮะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไม่เกิน ครับที่ทางขวามือนะที่ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปเจอ ไปออกซอยคลองแพพัฒนาที่เราปั่นรอบสิบกิโลเมตรนะ เป็นนี้เราตรงไปก็จะถึง ซอยวัดบางกอบัว เพชรหึง ห้าสิบอ่าสิบ ซึ่งมีอู่รถเมล์ ไปที่พระประแดงฮะ พระประแดงบางกอบัว เพชรหึงห้าเจ็ดนะฮะ วัดบางกอบัว อยู่ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสามจุดแปด สอง ปั่นมา หกร้อยหกร้อยเมตรนะฮะ
ขี่ซิ่ง
เพชรสิงห์ห้าเจ็ด มีอู่รถครับ วัดบางกอบัว ตำบลบางกอบัวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ครับจากวัดบางกอบัวปั่นมาตามทาง รอบใหญ่สิบกิโลเมตร มาประมาณห้าร้อยเมตรมาถึง เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทสปหกศูนย์หนึ่งสอง ครับเวลา แปดโมงห้าสิบ หรือว่า เรียกว่าซอย พ่อมะขามแม่พิกุล <laughs> อาจจะเป็นซอยที่พ่อมะขามแม่ พิกุลอุทิศไว้ ชื่อซอยจะค่อนข้างสังเกตยากเพราะว่ามี มีต้น ต้นหมากบังอยู่นะฮะ พ่อมะขามแม่พิกุล ผมจะพาเข้า ซอยนี้ไป ซึ่งจะจะวน มาออกถนนนี้อีกทีหนึ่งแต่ผมจะไม่พาวนออกถนนนี้ ผมจะพาวนไป อ๋อไม่ได้ ผมจะพาวนออกถนนนี้อีกทีแหละครับ เพราะว่าจะถ้าเลี้ยวซ้ายไปซอย อ่าไปออก ลาดรังสรรค์หนึ่ง ก็จะกลับเลย อ๋อออกได้ออกได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปออกลาดรังสรรค์หนึ่งเลยแล้วกัน จะไม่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 ไป ไม่ไป ไม่ไปผ่าน อ่า สวนศรีนครเขื่อนขันธ์แล้วก็บ้านปากัดไม่ผ่าน ครับร่มครึ้มอุโมงค์ต้นไม้ ป่าจาก สวน มะพร้าวสวน ดึกดำบรรพ์เลยถ้าเกิดนึกถึง ธรรมชาติ ปากทาง บางทีต้องขับช้าๆเพื่อจะดู เจอนกอะไรแปลกๆนะ เลี้ยวขวา แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายซึ่งถ้าตรงไปก็จะไปออก ถนนบัวพฤกษ์พัฒนาเหมือนเดิม ซึ่งห่างจากซอยที่เข้ามาตะกี้นี่ประมาณสามร้อยเมตร ผมจะพาเลี้ยวซ้ายเพื่อไปออก ลาดรังสรรค์ ซอยลาดรังสรรค์นะฮะ หนึ่ง ซึ่งเกือบจะถึง ปากทางซอย เพชรหึงสามสิบสาม ทางนี้ด้วยกัน อาจจะมีผิดทางบ้างเพราะไม่ค่อยได้มาทางนี้ จะจะลอง จะลองดูไปเรื่อยๆ หมู่บ้านคลองบุญ หมู่หนึ่งตำบลบางกอบัว อันนี้ก็หมู่บ้านเยอะเป็น ของ สถาบัน นี่ขาย สองล้อปั่น ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางกระบัว ยินดีต้อนรับ ลงมีร่มเลย ต้นไม้เยอะ ลม พัดสบาย ตรงไปเป็นสะพานเหล็กแต่เราจะผมจะเลี้ยวขวา ครับ Chill chill children children เด็กๆเด็กๆ ครับต้นอะไรอะ ต้นตรงนะ มองธรรมชาติแล้วสบายตาสีเขียว ทำให้สายตาเราพักผ่อนนี่จะเราผ่าน ผ่านหลังบ้าน คฤหาสน์ผมเรียกคฤหาสน์ ในนี้บ้านอย่างนี้เยอะ ใหญ่ใหญ่ ครับคนมีสตางค์ก็จะมาหาที่แบบ เงียบๆนะสบายนะเนี่ย ถ้าไปอยู่ตามหมู่บ้านแล้วไม่ไหวเป็นหลังๆติดๆกันอย่างนั้น บรรยากาศไม่ดีอย่างนี้โอเคเลยครับมาปลูกมีที่มาปลูกบ้านอย่างนี้ที่นี่ มีต้นสนขึ้น เรียงเป็นทิว ไม่เยอะ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางลัดไม่ต้องไปผ่าน ส่วนเขื่อนนครศรีเขื่อนขันธ์ ซึ่งลัดข้าม ผ่านวัด ลาดรังสรรค์มาเลย ไม่ต้องไปไปผ่านหน้าผ่านมาด้านหลัง ครับใครจะออก ปากซอยแล้วฮะ ครับทางเลี้ยวซ้ายขวาก็จะไปวัด ผ่านวัดลาดลังสรรค์แล้วก็สวนศรีนครเขื่อนขันธ์เลี้ยวซ้ายไปถนนเพชรหึงอทซอยเพชรหึงสามสาม อันนี้ปากซอยลาดลังสรรค์หนึ่ง ลาดลังสรรค์หนึ่งครับ อยู่กิโลเมตรที่ ยี่สิบหกจุดหกสี่ เวลา แปดโมงห้าสิบแปดนาที